นิทานเรื่อง หม้อลึกลับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านริมฝั่งแม่น้ำอันอุดมสมบูรณ์ มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง ชื่อว่าไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย คิดแต่จะเอาเปรียบผู้อื่น หาเงินโดยไม่สุจริต วันๆก็เอาแต่เที่ยวเตร่ เกียจคร้านการงาน ชอบลักเล็กขโมยน้อย และหลอกลวงชาวบ้านไปวันๆ อยู่มาวันหนึ่ง ไอ้หนุ่มเกิดอยากร่ำรวยทางลัด มันจึงไปหาตาปะขาวผู้ทรงศีลในหมู่บ้าน มันกราบกรานขอให้ตาปะขาวช่วยชี้ทางให้ ตาปะขาวมองเห็นความไม่บริสุทธิ์ในดวงตาของไอ้หนุ่ม จึงได้กล่าวตักเตือนว่า ไอ้หนุ่มเอ้ย หนทางแห่งความร่ำรวยที่แท้จริงนั้น เกิดจากความขยันหมั่นเพียร ความซื่อสัตย์สุจริต หากเจ้ามุ่งแต่จะเอาเปรียบผู้อื่น คิดแต่จะร่ำรวยทางลัด สุดท้ายแล้ว ชีวิตของเจ้าก็จะพบแต่ความหายนะนะ พอไอ้หนุ่มได้ฟัง ก็เกิดความไม่พอใจ มันคิดอยู่ในใจว่า ตาปะขาวคงอิจฉาที่ตนเองจะรวย จึงไม่ยอมบอกเคล็ดลับ มันจึงเดินทางเข้าไปในป่าลึก หวังจะพบกับฤาษีผู้วิเศษ ระหว่างทาง ไอ้หนุ่มพบกับยายแก่คนหนึ่งที่กำลังหาผลไม้ มันจึงเข้าไปหลอกลวงยายแก่ว่าจะช่วยหาบ แต่กลับฉวยโอกาสขโมยผลไม้ แล้ววิ่งหนีเข้าป่าไป ยายแก่ได้แต่ร้องตะโกนสาปแช่งไล่หลัง ไอ้คนใจบาป โกงแม้กระทั่งคนแก่ ขอให้เจ้าได้พบกับจุดจบที่เลวร้ายนะ ลึกเข้าไปในป่า ไอ้หนุ่มได้พบกับฤาษีที่กำลังนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ มันจึงเข้าไปกราบไหว้ แล้วกล่าวโกหกว่า ตนเป็นคนดีมีศีลธรรม อยากจะบวชเรียน ฤาษีได้ยินดังนั้นก็หลงเชื่อ จึงได้รับไอ้หนุ่มเป็นลูกศิษย์ ไอ้หนุ่มแสร้งทำเป็นขยันขันแข็ง คอยปรนนิบัติรับใช้ฤาษีเป็นอย่างดี จนฤาษีไว้วางใจ ในวันหนึ่ง ฤาษีต้องออกไปหาสมุนไพร จึงได้มอบหมายให้ไอ้หนุ่มเฝ้าอาสม พร้อมทั้งกำชับว่า ในกุฏิมีหม้อวิเศษอยู่ใบหนึ่ง หม้อนี้สามารถเสกอาหารได้ เจ้าจงรักษาไว้ให้ดี อย่าได้ให้ใครมาแตะต้องเป็นอันขาด เมื่อฤาษีออกไป ไอ้หนุ่มก็ได้เผยธาตุแท้ออกมา มันรีบตรงเข้าไปในอาสม เปิดหม้อวิเศษดู ก็พบว่ามีข้าวปลาอาหารเต็มหม้อ มันจึงได้กินอย่างตะกระตะกราม แล้วคิดจะขโมยหม้อวิเศษนั้นไป แต่หม้อใบนั้นหนักอึ้ง ไอ้หนุ่มยกไม่ไหว จึงคิดจะทุบหม้อเพื่อเอาอาหารไปให้หมด ทันใดนั้น หม้อวิเศษก็เปล่งแสงสว่างจ้า เกิดควันพวยพุ่งออกมา ไอ้หนุ่มรู้สึกตกใจ มันวิ่งหนีออกจากอาสม แต่ควันนั้นก็ตามมาปกคลุมร่างของมัน แล้วดูดกลืนร่างของไอ้หนุ่มเข้าไปในหม้อ เมื่อฤาษีกลับมา ก็พบเพียงหม้อวิเศษวางอยู่ที่เดิม ไม่มีร่องรอยของไอ้หนุ่ม ท่านจึงรู้ว่า ลูกศิษย์คนนี้คิดทรยศ และขโมยหม้อวิเศษ จึงได้ใช้คาถาปิดผนึกหม้อ แล้วนำไปถ่วงในแม่น้ำ และด้วยความโกรธแค้น ฤาษีได้ร่ายมนต์สาปแช่ง ขอให้หม้อใบนี้จงจมดิ่งสู่ห้วงลึก และจงอย่าได้มีผู้ใดนำมันขึ้นมาได้ หากผู้ใดฝ่าฝืน ผู้นั้นจะต้องพบกับหายนะ พอกล่าวจบ ฤาษีก็โยนหม้อวิเศษลงสู่แม่น้ำ หม้อวิเศษก็ค่อยๆจมลงสู่ก้นแม่น้ำ และหายไปในความมืดมิด หลายปีผ่านไป ชาวบ้านต่างลืมเลือนเรื่องราวของไอ้หนุ่มและหม้อวิเศษ มีเพียงตาปะขาวที่ยังคงจำได้ ท่านได้เล่าขานเรื่องราวนี้ให้ลูกหลานฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ มิให้โลภมาก คดโกง และประพฤติตนในทางที่ผิด อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีชาวประมงผู้หนึ่ง ออกหาปลาในแม่น้ำ เขาได้พบกับหม้อดินใบใหญ่ ฝังอยู่ใต้โคลนตม ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ชาวประมงจึงนำหม้อใบนั้นขึ้นมา ทันใดนั้น ก็ได้เกิดพายุใหญ่ ฝนฟ้าคะนอง ชาวประมงตกใจกลัว รีบโยนหม้อใบนั้นกลับลงไปในแม่น้ำ พายุจึงได้สงบลง หลังจากนั้น ชาวบ้านต่างก็พากันเล่าลือถึงเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวของหม้อวิเศษ เด็กๆถูกห้ามไม่ให้ลงไปเล่นในแม่น้ำ ผู้ใหญ่ต่างหวาดกลัว ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยถึงหม้อวิเศษ แม่น้ำที่เคยคึกคัก กลับเงียบเหงาและวังเวง จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้มีชายหนุ่มรูปงาม แต่งกายด้วยชุดผ้าไหมอย่างดี เดินทางเข้ามาถึงหมู่บ้าน พ่อค้าหนุ่มคนนี้ต้องการมาค้าขายที่หมู่บ้านแห่งนี้ และด้วยบุคลิกที่ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาไพเราะ พ่อค้าจึงได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านเป็นอย่างดี พ่อค้าได้ยินเรื่องเล่าของหม้อวิเศษ ก็เกิดความสนใจ ใครรู้ใครเห็น เขาจึงแอบไปที่ท่าน้ำในยามวิกาล หวังว่าจะพบเห็นหม้อวิเศษด้วยสายตาของตนเอง ขณะที่เขากำลังเพ่งมองไปที่ผิวน้ำ ก็ปรากฏแสงสว่างเรืองรอง หม้อวิเศษค่อยๆลอยขึ้นมาจากใต้น้ำ พ่อค้าได้ตกตะลึงในความงามของหม้อวิเศษ ลวดลายบนหม้อ วิจิตรบรรจง ดูมีมนต์ขลัง เขาจึงได้เอื้อมมือไปสัมผัสหม้อวิเศษ ทันใดนั้นเอง หม้อวิเศษก็สั่นสะเทือน เปล่งแสงเจิดจ้า พ่อค้ารู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในหม้อ เขาร้องตะโกนด้วยความตกใจ แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน รุ่งเช้า ชาวบ้านพบเพียงรอยเท้าของพ่อค้าที่ท่าน้ำ แต่ก็ไม่พบตัวเขา ต่างพากันหวาดกลัว เชื่อว่าพ่อค้าถูกหม้อวิเศษกลืนกินไปแล้ว ตาปะขาวได้แต่ถอนหายใจ แล้วกล่าวว่า หม้อวิเศษใบนี้ คงจะยังไม่สาสมใจ ยังคงต้องการสังเวยชีวิตคนอีก เวลาผ่านไป หมู่บ้านริมแม่น้ำก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ชาวบ้านต่างหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงหม้อวิเศษ เรื่องราวของไอ้หนุ่ม พ่อค้า และหม้อวิเศษ ก็กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา เป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนละเว้นจากความโลภ และอย่าลืมคำสอนของบรรพบุรุษที่ว่า ของที่ไม่ใช่ของเรา อย่าได้ไปยุ่งเกี่ยวเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าโลภมาก อย่าคดโกง ไอ้หนุ่มนั้นมุ่งหวังแต่จะร่ำรวยทางลัด คิดเอาเปรียบผู้อื่น จึงต้องได้พบกับจุดจบที่น่าอนาถ จงเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ ไอ้หนุ่มไม่เชื่อฟังคำตักเตือนของตาปะขาว และไม่ทำตามคำสั่งของฤาษี จึงนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเอง และของที่ไม่ใช่ของเรา อย่าได้ไปยุ่งเกี่ยว พ่อค้าและไอ้หนุ่ม ต่างก็ได้พบกับเหตุการณ์ร้าย เพราะไปยุ่งเกี่ยวกับหม้อวิเศษที่ไม่ใช่ของตนเอง